ความสุขกับความหมายคุณเลือกอะไรก่อน วันนี้นะครับการที่เราจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ตามเนี่ยหลายครั้งมันเกิดขึ้นจากการที่เรามีอารมณ์อะไร แต่ถ้าคนที่มีคุณภาพนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเลือกความหมายก่อน เพราะว่าเวลาเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยมัน impact กับอนาคตเรามากๆ คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าทำวันนี้ให้ดีก่อนอนาคตยังอีกไกลยังไม่ต้องคิดมันคำถามคือวันนี้ที่เรามีอยู่ก็เคยเป็นอนาคตของเราในอดีต แล้วมันคือผลรวมของเราที่เกิดขึ้นจากการที่เราเลือกทำหรือไม่ทำอะไรด้วยซ้ำการที่คุณใช้ชีวิตแบบหาความสุขก่อน แล้วไม่มองถึงความหมายของมัน มันจะทำให้คุณนะมีชีวิตแบบที่คุณเป็นในทุกวันนี้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ คุณต้องมองหาสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้ว่ามันมีความหมายกว่าคุณมากกว่า แค่การให้ความสุข เพราะสมองเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะเลี่ยงความทุกข์ให้ได้มากที่สุด เพราะความทุกข์ในมุมมองของสมองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยที่เขาต้องเจอ การเอาตัวรอดต่างๆ ดังนั้นเนี่ยคุณกำลังตกหลุมพรางของสมองครับ มันถึงเป็นสาเหตุที่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเรื่องที่อยู่ในความสามารถของสมองเลย แต่การเลือกอะไรที่ทำแล้วได้อะไรในอนาคตเป็นเรื่องที่ต้องใช้ logic และตรรกะ เป็นการฝืนตัวเอง เพื่อที่จะบอกตัวเองว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันมีความตั้งใจที่จะเป็นสิ่งนี้ แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ได้ให้ความสุขอะไรเลยก็ตาม คนที่เลือกหมอไม่ใช่ทุกคนที่จะรักการรักษาคนอื่น แต่เขาเลือกหมอ เพราะเขารู้ว่าหมอมันสามารถมีรายได้ที่จะดูแลเขาได้ หลายครั้งเวลาเราเลือกอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราอยากก้าวหน้านะเราคงต้องเลือกความหมายก่อนความสุข ไม่ว่าจะเลือกอะไรนะครับ ทุกการเลือกหรือไม่เลือกมีผลกับอนาคตคุณเสมอ